สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ของขวัญก็ไม่มีอะไรทำอะค่ะ ว่างเงียบเหงามากเลยอะ โอ๊ย รอ Aon kung ค่ะ Aon kung ไม่มาสักทีเลยหิวข้าว ไม่มีอะไรทำ ดูดิ ค่ะเงียบหมดเลยเต็นท์รถไม่มีคนมาสักคนเดียว จะขายได้ไหมเนี่ยรถ โอ๊ยเบื่อ เซ็งจิตเนาะ แต่ว่าวันนี้ เย็นๆน่ะเพื่อนเปิ้ลก็ ส่งอานิสงส์ผล ส่งอานิสงส์ผลบุญมาแล้วค่ะว่าจะเข้ามาเยี่ยมคุณเพื่อนขวัญค่ะ วันนี้ก็คงต้องมีดิ้งกันอีกนิดนึง นิดๆหน่อยๆตามภาษานะคะ เพื่อนๆมาทั้งทีเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาตอนประมาณ 5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงขอแบบ นอนฟิตร่างกายก่อนเพื่อรอเพื่อนเปิ้ลมาเต็มๆสักทีงั้นเดี๋ยวเพื่อนเปิ้ลมายังไงได้อัดคลิปกันแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ5 โมงเย็นบ๊ายบาย เอ๊ะยังอย่าพึ่งถ้าใครสนใจอยากจะมาดิ้งเบาๆกับเปิ้ลและขวัญเชิญนะคะเจอกันที่เต็นท์พี่ๆน้องๆรามคำแหง64นะคะ